บอลโลกก็ต้องเชียร์เฟอร์นิเจอร์ก็ยังต้องซื้อเข้าห้องอยู่จ้าทุกคน ยังไงก็ขอยินดีกับอาร์เจนตินาด้วยนะคะ เป็นแมตช์ที่สุดยอดมากๆ กรี๊ดกันลั่นบ้านเลยทีเดียว อาร์เจนตินาได้แชมป์ไปแล้ว แต่ชีวิตของเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปอยู่เนาะ วันนี้เราจะไปเอาเฟอร์นิเจอร์กันค่ะ ที่เราซื้อออนไลน์กันแต่จะมาบอกวิธีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ในราคาที่ไม่แพงที่เราอยากจะแนะนำกันด้วยค่ะ ในกรณีที่คนที่ไม่มายในการใช้เฟอร์นิเจอร์มือสองกันนะคะ พวกเราสองคนชอบซื้อกันประจำก็คือในเว็บไซต์ของ eBay Kleinanzeigen ค่ะ ซึ่งเราจะได้เฟอร์นิเจอร์ในราคาที่ถูกเราซื้อโดยตรงกับเจ้าของเลยค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นของมือสองนะคะ อย่างวันนี้เราซื้อตู้ไม้สำหรับใส่หนังสือกันค่ะ ซึ่งเขาขายให้เราในราคา 50 ยูโรเท่านั้น ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆ ซึ่งเราก็ต้องไปรับมากันเองนะคะ พอเอามาแล้วเราสองคนก็จะทาสีใหม่ค่ะ เพื่อที่จะรักษาเนื้อไม้ให้ยังดูดีอยู่ แล้วก็ยังดูใหม่ แล้วก็สวยยิ่งขึ้น พอทาเสร็จแล้วพอ1 ชั่วโมงจากนั้นก็จะเช็ดให้แห้งค่ะ ถ้าอยากให้สวยยิ่งขึ้นก็ต้องทาหลาย ๆ รอบเลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยประกอบเข้าเหมือนเดิม
Sag es dir in deinem Video.
วันนี้ช่วงบ่ายเราจะไปเดินเที่ยวที่ตลาดคริสต์มาสในเมืองกันค่ะ ทุกคน
Schauen wir mal.
สามีนี่หิวมากเลยค่ะ เมนูนี้เต็มหัวไปหมด
Thüringer Rostbratwurst. Das ist eins. Dann kannst du essen Bockwurst. Ja? Beides mit Senf. Ja, ja. Dann kannst du natürlich auch noch essen Kräppelchen, das ist süß. Ja.
Mhm.
Und dann gibt es bestimmt auch noch Quarkkeulchen oder Kartoffelpuffer
Mhm. Mhm.
คอยดูซิว่าเราจะได้ทานทุกอย่างที่เราต้องการไหมนะ
oder irgendwie Grillpfanne. Aber das ist alles nicht so wichtig. Ich bin so rot im Gesicht.
จากที่พักเรามาเข้ามาในเมืองจะไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้โห คนเยอะมาก จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ มันก็ทำให้คนเยอะมากเลย อย่างที่บอกมันเป็นวันเสาร์ด้วยค่ะ คือคนเยอะมากๆ ทุกคนก็อยากที่จะมาสังสรรค์กันเต็มที่ หลังจากที่ 2 ปีเต็มๆ ที่ไม่ได้มีตลาดคริสต์มาสเนาะ ปีนี้ก็เลยทำให้ทุกคนตื่นเต้นกันเป็นพิเศษ ที่เหมือนกับว่าเราได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ทุกคนก็เลยอยากที่จะออกมา enjoy ทั้งดื่มทั้งกินกันเต็มที่เลยค่ะ ผู้ประกอบการขายของในตลาดคริสต์มาสปีนี้ก็คงยิ้มกันแก้มปริไปตามๆกัน เพราะว่าก็คงขายดีกันทั่วหน้าเลยค่ะ จะไปตรงไหนคนก็เยอะค่ะ คิวก็ ยาวที่จริงพวกเราหิวมากเลยนะ
Du kannst hier probieren.
ก็เลยต้องจบที่ไส้กรองนี่แหละค่ะ ง่ายสุด จากนั้นก็มาดื่ม Glühwein กันต่อ ที่เมืองไลป์ซิกนะคะ ราคา Glühwein จะอยู่ที่ 4 ยูโร 50 ต่อแก้วนะคะ ส่วนค่ามัดจำแก้วจะอยู่ที่ประมาณ 4 ยูโรค่ะ การดื่ม Glühwein นี่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติหวานๆ อุ่นๆ แล้วก็อร่อย แต่ที่จริงก็สามารถที่จะทำให้เมาได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าดื่มเพลินจนเมานะ คืนนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ ใครจะมาเที่ยวเยอรมันในช่วงปลายปีอย่างนี้นะคะ ไม่ควรพลาดที่จะแวะมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสกันเลยนะ อยากจะแนะนำเลยจ้า
Komm, Handyfrau, Handyfrau, leg mal weg das Handy. Das ist ein kleines Ding. Ja? Na hey, Hose.